เคารพประธานวันยา
ตรงหน้า วันทยา
ผู้บังคับขบวนสวนสนามได้นำ ลูกเสือเนตรนารี
ท่านผู้อำนวยการ ลูกเสือเขตพื้นที่ การศึกษานราธิวาสเขต 2 ท่าน ผอ.สุพจน์ มณีรัตนโชติ
มาหรือยังคะตัวแทนโรงเรียนบ้านลาเล ไม่เป็นไรค่ะโรงเรียนบ้านรับก่อน เชิญท่านรองหลังคมค่ะ ลำดับถัดไป
วันที่ 1 กรกฎาคม 2565
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาเลนายอภินันท์เบญจมามาศ ผู้กำกับลูกเสือนาย ลำดับถัดไปนะคะกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านไพรวันค่ะ กองลูกเสือโรงเรียนนิ
<laughs>